ถ้าเป็นอย่างนั้นกูจะลงโทษมึงทั้งสองคนที่ทำให้กูเสียเวลา
ฮะ ไอ้จอน
เห็นที ผมคงจะยอมไม่ได้หรอกนะครับพี่โรเบิร์ต
นายฝรั่ง ให้คนไปตามผมกลางดึกแบบนี้ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
อีกคำติ๊บมันบอกว่า มึงเห็นอีนางฟองแก้วลักลอบพบชู้อยู่ที่ท่า กูเลยอยากจะถามมึง ว่ามึงเห็นจริงหรือไม่
บอกเปิ้ล เฮ้ย
มึงนี่มันตัวซวยนะ ไปอยู่ตรงไหน ก็มีแต่เรื่องชิบหายไปหมด มึงเงียบทำไมล่ะ มึงแน่นักไม่ใช่หรอ กูบอกให้ตอบคำถามกูไงตอบกูมาสิว่ามึงเห็นจริงหรือไม่
ไอ้จอม มึงขออู้กะมึงเห็นอย่างกูแม่นก่อ อีฟองแก้วมันลักไปปะจูมันที่ท่าน้ำมึงขออู้กะ
มึงเป็นหาอะไร ทำไมมึงไม่ตอบคำถามกู ถ้าเป็นอย่างนั้นกูจะลงโทษมึงทั้งสองคนที่ทำให้กูเสียเวลา
ฮะ ปากออกมาโวยๆลูก กำเดียวก็ตายห้ากันหมดหรอก โอ้หมา ไอ้จอน
เห็นที ผมคงจะยอมไม่ได้หรอกนะครับพี่โรเบิร์ต
ใหญ่ มาได้อย่างไร
ก็นี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบ่าวเรือนของผม ผมก็ต้องมา
แปลกนะ ก่อนหน้านี้ไม่เห็นใหญ่จะสนใจใครสักเท่าไหร่นัก
ก็ก่อนหน้านี้ เราไม่มีข้อพิพาทกันระหว่างสองเรือนนี่ครับ แต่ว่าตอนนี้ มันไม่ใช่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นใหญ่จัดการให้บ่าวของใหญ่พูดมาเถอะ ว่ามันเห็นคนของพี่ลักลอบพบชู้อยู่ที่ท่าจริงหรือไม่ พี่จะได้ปล่อยมันไปเสียที
ว่าอย่างไรล่ะนายจอม เห็นหรือไม่เห็น
คือผม
กล่าวไปตามความจริงที่เห็นเถอะ
จอม
สองปีจอมก็รอพี่ป่ะ
พี่โอม
พี่ขอให้จอมเจอคนที่ดีกว่าพี่นะ
ใช่ครับ ผมเห็น ผมเห็นคนที่อยู่กับฟองแก้ว เป็นผู้ชายครับ
อันก็ กูบอกแล้วมันก็ หันก็ กูว่าผิดที่ไหน
มันเป็นใคร
แต่เจ้า ข้าเจ้าหันมัน กอดกันให้ซิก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 อยู่ต้าต้าน้ำนะเจ้า ดูต้าหันอกหันใจกัน แม่นก็ไอ้จอม เนาะ
แต่ ผม ไม่รู้หรอกนะครับว่าเขาเป็นใครแล้วก็ไม่แน่ใจด้วยครับว่าเป็นชู้ของฟองแก้วจริงหรือเปล่า ผมเห็นจากไกลๆนะครับ ผมรู้เท่านี้จริงๆครับ